สวัสดีครับ กลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลของเรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีประเด็นที่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อาจจะเอ่อสะเทือนใจนิดหน่อยสำหรับสถานการณ์การศึกษาไทยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากเลยค่ะ
ครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีการจัดอันดับการศึกษาปี สองพันยี่สิบห้า ของ World Population Review หรือ ดับเบิลยู พี อาร์ ที่บอกว่าระบบการศึกษาไทยเราเนี่ยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ของโลกครับ
ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำนะคะ
ใช่ครับ ต่ำกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนถึง เจ็ด ประเทศเลยทีเดียว แล้วที่หลายคนค่อนข้างช็อก คือต่ำกว่าสปปลาวด้วยครับ อันดับ หนึ่งร้อยสอง
ค่ะ ตัวเลขนี้ก็เลยทำให้เกิดคำถามเยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาลองพยายามทำความเข้าใจภาพรวมที่ซับซ้อนนี้กันค่ะ เราจะดูข้อมูลจากหลาย ๆ มุมเลย ทั้งตัวรายงาน ดับเบิลยู พี อาร์ เอง มุมมองจากฝั่งสกส หรือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา แล้วก็เสียงสะท้อนจากคนทั่วไปอย่างในเว็บบอร์ด Reddit
ครับ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่ทำได้ดี อย่างเวียดนาม รวมถึงข้อเสนอแนะเชิงนโยบายจากสมุดปกขาวด้วย
ค่ะ เป้าหมายเราคืออยากจะกลั่นกรองข้อมูลให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าจริง ๆ แล้วการศึกษาไทยอยู่ตรงไหน มีความท้าทายอะไร แล้วพอจะมีทางออกอะไรบ้าง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนเลย เรื่องอันดับโลกจาก ดับเบิลยู บี พี อาร์ นี่แหละครับ ช่วยขยายความหน่อยครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง
ค่ะ ดับเบิลยู บี พี อาร์ จัดอันดับทั้งหมด สองร้อยสาม ประเทศนะคะ ไทยเราอยู่ที่ ร้อยเจ็ด ถ้าดูในอาเซียนเราอยู่เหนือกว่าแค่พม่ากับกัมพูชาค่ะ
เหนือกว่าแค่ สอง ประเทศ
ใช่ค่ะ ส่วนประเทศอื่นอย่างสิงคโปร์อันดับ สิบเอ็ด เลยค่ะ เวียดนาม ห้าสิบสาม อินโดนีเซีย หกสิบเจ็ด ฟิลิปปินส์ เจ็ดสิบเอ็ด มาเลเซีย แปดสิบเก้า แล้วก็อย่างที่บอกคือลาว ร้อยสอง ค่ะ
ครับ แต่ว่าทางสกสเองก็ออกมาตอบโต้ทันทีเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ ทางสกสมองว่าข้อมูลนี้มันขัดแย้งกับอีกแหล่งหนึ่งคือ Best Countries Report ของ ยู เอส News and World Report ซึ่งอันนั้นเป็นรายงานที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะ
อ๋อครับ แล้วในรายงานของ ยู เอส News นี่ไทยอยู่อันดับเท่าไหร่ครับ
ดับเบิลยู เอช พี อาร์ เยอะมาก แล้วก็เป็นอันดับ สาม ในอาเซียน รองแค่สิงคโปร์อันดับ ยี่สิบสอง กับมาเลเซียอันดับ สามสิบเจ็ด
แสดงว่าต่างกันเยอะเลยนะครับ อันหนึง หนึ่งร้อยเจ็ด อีกอัน สี่สิบแปด แล้วลาวล่ะครับ ใน ยู เอส News มีอันดับไหม
ใน ยู เอส News ไม่มีข้อมูลของลาวกับบรูไนค่ะ
อ๋อครับ แล้วสกสมีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอช พี อาร์ อีกไหมครับ
ค่ะ สกส ชี้ว่า ดับเบิลยู เอช พี อาร์ เนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเรื่องที่มาข้อมูลหรือวิธีการประเมิน แล้วก็เหมือนจะใช้ข้อมูลบางอย่างที่อาจจะเก่าไปหน่อย เช่นอัตราการรู้หนังสือที่อ้างอิงปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสกสเองก็กำลังประเมินเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ผลเบื้องต้นของเขาเองเนี่ยชี้ว่าอัตราการรู้หนังสือของคนไทยอายุ สิบห้า ขึ้นไป สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่คือสูงสุดในอาเซียนเลย
ค่ะ ผลเบื้องต้นออกมาแบบนั้น แต่ก็ต้องรอผลสุดท้ายยืนยันอีกทีค่ะ
อืม แสดงว่าข้อมูลมันขัดแย้งกันจริง ๆ นะครับ แล้วในมุมคนทั่วไปล่ะครับ อย่างใน Reddit ที่เขาคุยกันเรื่องนี้ เขามองกันยังไงบ้างครับ
ใน Reddit ก็เสียงแตกค่ะ มีหลายความเห็นเลย ส่วนใหญ่ก็ตั้งคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือของ ดับเบิลยู พี อาร์ เหมือนกัน บางคนบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นแค่survey หรือเปล่า ความน่าเชื่อถืออาจจะไม่เท่าข้อมูลอื่น
มีการคุยเรื่อง methodology หรือวิธีการวัดผลด้วยไหมครับ
ๆ มีค่ะ เขาก็งงกันว่า ดับเบิลยู พี อาร์ ใช้อะไรวัดกันแน่ ทำไมผลถึงต่างจาก ยู เอส News ขนาดนั้น ทั้งที่ ดับเบิลยู พี อาร์ ก็อ้างอิง ยู เอส News Wharton เหมือนกัน
แล้วประเด็นเรื่องอันดับต่ำกว่าลาว อันนี้คนใน Reddit ว่ายังไงครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ถกกันเยอะค่ะ หลายคนบอกว่าไม่น่าเชื่อ คือจากที่เคยเห็นสภาพความเป็นจริงในลาว ทั้งเรื่องครูอาสาหรืออาคารเรียน มันไม่น่าจะดีกว่าไทยได้ขนาดนั้น
แต่ก็มีคนที่ยอมรับว่าไทยมีปัญหา
ใช่ค่ะ ก็มีอีกกลุ่มที่บอกว่า โอเค อันดับเป๊ะๆอาจจะไม่เชื่อ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าการศึกษาไทยมันมีปัญหาจริง ๆ นะ ที่ต้องรีบแก้
ซึ่งท่านเลขาธิการสกส รศดรประวิตรเอราวัณท่านก็พูดทำนองนี้เหมือนกันนะครับว่า ถึงจะไม่เห็นด้วยกับอันดับ แต่ก็ถือเป็นกระจกสะท้อนให้เราต้องจริงจังกับการพัฒนามากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ท่านก็ยอมรับในจุดนี้ค่ะ
สรุปแล้ว ประเด็นเรื่องอันดับโลกนี่เหมือนจะยังหาข้อสรุปฟันธงไม่ได้นะครับ ว่าใครถูกใครผิด แต่สิ่งสำคัญอาจจะเป็นสัญญาณเตือนมากกว่าตัวเลข
ใช่ค่ะ อาจจะต้องมองแบบนั้นว่ามันเป็นสิ่งกระตุ้นให้เราหันมาดูตัวเองมากขึ้น
ทีนี้จากเรื่องอันดับโลกที่ยังดูเอ่อคลุมเครือ เราลองหันไปดูตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างเวียดนามดีกว่าไหมครับ เห็นว่าผลงานด้านการศึกษาเขาโดดเด่นมาก
น่าสนใจมากค่ะ เวียดนามนี่เป็นกรณีศึกษาที่ฮือฮามาก โดยเฉพาะผลสอบ PISA ค่ะ
PISA นี่คือการประเมินเด็กอายุ สิบห้า ทั่วโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Program for International Student Assessment เวียดนามทำคะแนนได้สูงมาก โดยเฉพาะปี สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบห้า สูงกว่าประเทศที่รวยกว่าอย่างอเมริกา หรืออังกฤษอีกค่ะ
โห สูงกว่าประเทศพัฒนาแล้ว ทั้งที่ จี ดี พี ต่อหัวยังต่ำกว่ามาก เคล็ดลับคืออะไรครับ มีงานวิจัยศึกษาเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ เป็นงานวิจัยของ RISE Program หรือ Research on Improving Systems of Education เขาพยายามเจาะลึกเรื่องนี้เลยค่ะ เขาพบว่าเวียดนามเป็น outlier ค่ะ
Outlier หมายถึงโดดเด่นผิดปกติ
ใช่ค่ะ คือทำผลงานได้ดีเกินคาดมาก เมื่อเทียบกับระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
แล้วความโดดเด่นนี้มันเกิดจากอะไรครับ เขามีการตรวจสอบปัจจัยที่อาจจะทำให้ผลมันดูดีเกินจริงไหมครับ เช่น เด็กที่สอบอาจจะไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของประเทศจริง
เขาดูเรื่องนี้ละเอียดเลยค่ะ มีการเทียบข้อมูลเด็กที่สอบ PISA กับข้อมูลสำรวจระดับประเทศของเวียดนามเอง V H L S S ก็พบว่าเด็ก PISA อาจจะมีพื้นฐานดีกว่าค่าเฉลี่ยจริงนิดหน่อย อยู่ในเมืองมากกว่า พ่อแม่การศึกษาสูงกว่าอะไรทำนองนั้น
ๆ แล้วพอลองปรับแก้คะแนนดูแล้วผลเป็นไงครับ
พอปรับแก้แล้วคะแนน PISA เวียดนามก็ลดลงนิดเดียวค่ะ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมาก ยังไงก็ยังถือว่าเป็น outlier อยู่ดี
แล้วเรื่องอัตราการเข้าเรียนล่ะครับ ที่ว่าเด็กเวียดนามอายุ สิบห้า อาจจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนทุกคน มันมีผลไหมครับ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ งานวิจัยก็วิเคราะห์เรื่องนี้เหมือนกัน เขาพบว่าตัวเลขอัตราการเข้าเรียน coverage rate ที่ โอ อี ซี ดี รายงาน อาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงนิดหน่อย แต่ถึงปรับแก้แล้วก็ยังถือว่าต่ำกว่าหลายประเทศอยู่ดี แต่งานวิจัยก็ลองใช้วิธีทางสถิติหลายแบบเพื่อดูผลกระทบนะคะ เช่น ดูเฉพาะกลุ่มเด็กเก่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรก หรือวิเคราะห์ขอบเขตคะแนนที่เป็นไปได้ bounds analysis
และผลคือ
ผลคือไม่ว่าจะมองมุมไหนเวียดนามก็ยังทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดการณ์จากระดับรายได้มาก ๆ อยู่ดีค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องกลุ่มตัวอย่าง หรืออัตราการเข้าเรียนแล้ว เรื่องความขยันล่ะครับ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่าเด็กเวียดนามตั้งใจเรียนมาก เตรียมตัวสอบหนักมาก อันนี้มีส่วนไหมครับ
อาจจะมีส่วนบ้างค่ะ แต่จากงานวิจัยประเมินแล้ว ปัจจัยด้านแรงจูงใจหรือการติวเข้มก่อนสอบ PISA ซึ่งก็มีข้อมูลว่าเขาทำจริง ก็ยังอธิบายความสำเร็จที่โดดเด่นนี้ได้ไม่ถึงครึ่งค่ะ
อ้าวเหรอครับ อธิบายได้ไม่ถึงครึ่ง ถ้าปัจจัยที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่ อธิบายได้แค่นี้ แล้วอะไรคือคำอธิบายที่เหลือล่ะครับ นี่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญเลยค่ะ งานวิจัยเขาใช้เทคนิคทางสถิติชื่อ Oaxaca Blinder Decomposition เพื่อจะแยกดูว่าไอ้ความต่างของคะแนน PISA เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ระหว่าง หนึ่ง. คุณภาพของวัตถุดิบหรือ inputs เช่น ฐานะทางเศรษฐกิจเด็ก การศึกษาพ่อแม่ทรัพยากรโรงเรียน กับ สอง. ประสิทธิภาพของระบบหรือ productivity คือระบบมันสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยสร้างผลลัพธ์ได้ดีแค่ไหน
อ๋อ เหมือนกับว่ามีของดีอยู่แล้ว หรือว่ามีเชฟเก่งที่ทำของธรรมดาให้อร่อยได้ประมาณนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วผลก็คือความสำเร็จของเวียดนามเนี่ยไม่ได้มาจากวัตถุดิบที่ดีกว่าประเทศอื่นในระดับรายได้ใกล้ ๆ กันนะคะ
แต่มาจาก
แต่มาจากประสิทธิภาพของระบบการศึกษาที่สูงกว่ามากค่ะ คือปัจจัยต่างๆ ที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู โรงเรียน มันดูเหมือนจะให้ผลตอบแทน หรือส่งผลต่อคะแนนในเวียดนามได้ดีกว่าประเทศอื่น
มีตัวอย่างไหมครับว่าปัจจัยไหนที่ดูจะมีประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษในเวียดนาม
ค่ะ ที่เห็นชัดๆ คือผลของการเข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ attendance กับผลของการคัดเลือกที่เข้มข้นตอนเลื่อนชั้นจากม สาม ไปม สี่ เนี่ย ดูเหมือนจะมีพลังในการเพิ่มคะแนน PISA ในเวียดนามสูงเป็นพิเศษเลยค่ะ
โห น่าคิดมากครับ แปลว่าระบบเขาอาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ทรัพยากรไม่ว่าจะมากหรือน้อยอ่ะมันถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ อาจจะเป็นเรื่องครู การสอน วัฒนธรรม หรือการบริหารจัดการที่ PISA อาจจะวัดไม่ได้ตรง
เป็นไปได้สูงค่ะ
ๆ แล้วไทยเราเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้างครับ ที่เราได้ยินคนพูดกันว่าเด็กเวียดนามมุ่งมั่นกว่า อาจจะเป็นผลมาจากระบบที่มันส่งเสริมประสิทธิภาพตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้ค่ะ มันชี้ว่าการพัฒนาการศึกษาอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเทเงิน เททรัพยากรลงไปอย่างเดียว แต่ต้องดูด้วยว่าระบบเรามันใช้ทรัพยากรเหล่านั้นได้คุ้มค่าแค่ไหน ซึ่งก็นำเรากลับมาสู่เรื่องของไทยเรานี่แหละค่ะ
ครับ หลังจากเรามองภาพจากข้างนอกมาพอสมควร ทั้งเรื่องอันดับ เรื่องเวียดนาม ทีนี้เราลองกลับมาสำรวจปัญหาภายในของการศึกษาไทย และก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่มีอยู่กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ก็มาจากหลายแหล่ง ทั้งสมุดปกขาว แล้วก็ความเห็นใน Reddit ด้วย
ค่ะ ถ้าจะให้สรุปความท้าทายหลักๆ ที่พูดถึงกันบ่อยๆ นะคะ อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มๆ ได้ค่ะ กลุ่มแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องคนค่ะ ทั้งครูแล้วก็ผู้เรียน
เรื่องคนนี้มีประเด็นอะไรบ้างครับ
สำหรับครูนะคะ ถึงแม้เราจะผลิตเยอะ แต่ก็มีคำถามเรื่องคุณภาพว่าครูบางส่วนอาจจะยังเอ่อไม่ได้มีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือการสอนแบบ active learning จริง ๆ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำค่าตอบแทน ที่ใน Reddit พูดถึงกัน ระหว่างครูจ้างกับครูประจำอาวุโส แล้วก็มีคำถามเรื่องระบบผลิตครูแบบปิดด้วยค่ะ
แล้วฝั่งผู้เรียนล่ะครับ
ก็มีความกังวลเรื่องการพัฒนาคนเก่งหรือ talent ค่ะ ถึงเราจะมีโรงเรียนวิทยาโรงเรียนกีฬา แต่เหมือนการสนับสนุนยังไม่ครอบคลุมไปถึงสายอาชีพ ทั้งที่จริง ๆ คนไทยเราเก่งเรื่องทักษะฝีมือ skill labor นะคะ ที่สำคัญกว่านั้นคือ คนเก่งที่จบโครงการมาแล้ว เหมือนยังขาดเส้นทางอาชีพ หรือแรงจูงใจที่จะดึงให้เขาอยู่ช่วยพัฒนาประเทศต่อค่ะ
อืม เข้าใจครับ นอกจากเรื่องคนแล้ว มีกลุ่มปัญหาอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกกลุ่มใหญ่ ๆ คือเรื่องระบบและโครงสร้างค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นหลักสูตรค่ะ หลักสูตรแกนกลางปี ห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง หกสิบ ที่ใช้อยู่ก็มีเสียงสะท้อนว่ามันยังไม่ค่อยยืดหยุ่น ไม่ตอบโจทย์ตลาดแรงงาน หรือความสนใจที่หลากหลายของเด็ก การจะไปทำหลักสูตรฐานสมรรถนะ หรือระบบธนาคารหน่วยกิต credit bank ที่ให้เทียบโอนความรู้จากข้างนอกได้ ก็ดูยังติดขัดในทางปฏิบัติ แล้วก็ยังมีเรื่องที่บ่นกันใน Reddit คือชอบออกข้อสอบนอกหลักสูตรค่ะ
ฮ่าฮ่าอันนี้คลาสสิกครับ แล้วเรื่องอื่นในเชิงระบบล่ะครับ
ก็มีเรื่องระบบแนะแนวค่ะ ที่ครูแนะแนวอาจจะยังไม่พอ หรือไม่เชี่ยวชาญพอที่จะแนะนำอาชีพใหม่ ๆ ได้ แล้วก็ขาดเครื่องมือประเมินดีๆ เรื่องความเหลื่อมล้ำ อันนี้ปัญหาใหญ่เลย อย่างที่ใน Reddit บอก ไทยมีเด็กเก่งเหรียญโอลิมปิกเยอะแยะ แต่ภาพรวมทั้งระบบกลับยังตามหลังเขา แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องข้อมูลค่ะ ระบบข้อมูลการศึกษามันยังกระจัดกระจายไม่เชื่อมกันทำให้เอามาใช้วิเคราะห์วางแผนนโยบายแบบ data driven จริง ๆ ไม่ได้
โอ้โห ฟังดูแล้วความท้าทายมันเยอะแล้วก็หลายมิติมากๆเลยนะครับ แล้วในสมุดปกขาวที่เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายเนี่ยเขามีแนวทางแก้เรื่องพวกนี้ยังไงบ้างครับ พอจะสรุปภาพใหญ่ ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ สมุดปกขาวเขาเสนอแนวทางหลักๆ ไว้ สาม ด้านใหญ่ ๆ เลยค่ะ คือ หนึ่ง. เพิ่มศักยภาพคนไทยทั้งเด็กและครู สอง. ดึงดูดคนเก่งทั้งคนไทยในต่างแดนและชาวต่างชาติ แล้วก็ สาม. พัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยข้อมูลหรือ Data Driven ค่ะ
น่าสนใจครับ เอาด้านแรกก่อน การเพิ่มศักยภาพคนไทยนี่มีข้อเสนออะไรเด่นๆ บ้างครับ
ค่ะ เขาเสนอให้คัดเลือกและดูแลกลุ่มคนเก่ง ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากรเลย ทั้งสายวิชาการและสายอาชีพ ดูแลแบบเข้มข้น มีทุนให้หลากหลาย เชื่อมโยงกับความต้องการประเทศ มีสวัสดิการระยะยาวให้ด้วย
ดูแล ห้าเปอร์เซ็นต์แรก แล้วที่เหลือล่ะครับ
ก็ต้องพัฒนาครูทั้งระบบค่ะ ตั้งแต่วางแผนผลิตครูโดยใช้ Big Data มาช่วย พัฒนาครูที่สอนอยู่แล้ว อาจจะมีระบบ Teacher Premium ให้แรงจูงใจ แล้วก็เสนอให้ทบทวนเรื่องวุฒิผู้บริหารด้วย อาจจะเปิดให้คนเก่งสาขาอื่นเข้ามาบริหารโรงเรียนได้
แล้วเรื่องหลักสูตรกับการแนะแนว มีข้อเสนอที่ต่างจากเดิมไหมครับ
เสนอให้หลักสูตรมันยืดหยุ่นมาก ๆ ค่ะ เน้นให้เด็กลงมือทำผ่านโครงงานหรือแก้ปัญหา Project Based Problem Based ทำให้ระบบธนาคารหน่วยกิตมันใช้ได้จริง การเรียนรู้นอกห้องเรียนจะได้มีความหมาย มีหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการมากขึ้น แล้วก็มีวิชาเลือกเสรีที่มันหลากหลาย ตอบโจทย์ความสนใจเด็กจริง ๆ เช่น เอ ไอ Content Creation หรืออาจจะเป็นเรื่องเฉพาะทางอย่างจัดดอกไม้ วิจารณ์ Pop Culture อะไรแบบนี้เลยค่ะ
ฟังดูน่าสนุกขึ้นนะครับแล้ว ระบบแนะแนวล่ะครับ
ระบบแนะแนวก็ต้องยกเครื่องใหม่ค่ะ มีแพลตฟอร์มกลางที่เข้าถึงง่าย อาจจะใช้ เอ ไอ มาช่วย มีแบบทดสอบที่ทันสมัย แล้วก็ต้องแนะแนวไปถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ
ครับ ฟังดูการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วข้อเสนอที่ สอง เรื่องดึงดูดคนเก่งล่ะครับ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติ อันนี้จะทำยังไง
ข้อนี้เน้นสร้างแรงจูงใจกับสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อค่ะสำหรับคนไทยเก่งๆ ที่อยู่เมืองนอก ก็เสนอให้มีมาตรการดึงกลับ เช่น ให้เงินช่วยย้ายถิ่นฐาน ค่าตอบแทนที่สู้ได้ สวัสดิการดี ลดหย่อนภาษี หรือสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษสำหรับงานวิจัยไปเลย
แล้วชาวต่างชาติล่ะครับ
สำหรับต่างชาติเก่งๆ นะคะ เสนอให้พัฒนาระบบไทย พี อาร์ หรือ Permanent Residence ที่มันมีมาตรฐานชัดเจนสำหรับกลุ่มทักษะสูงที่ประเทศต้องการจริง ๆ เช่น Data Science เอ ไอ วิศวะเคมีอะไรแบบนี้ ต้องมีวีซ่าที่หลากหลายมากขึ้นด้วย เช่น แอล ที อาร์ Visa Smart Visa หรืออาจจะมี Green Card ดึงนักลงทุน ผู้เชี่ยวชาญ หรือพวกทำงานทางไกล Remote Worker แล้วก็ต้องสร้างภาพลักษณ์ดีๆ ให้ประเทศด้วยค่ะ
อืม แนวคิดดึงคนเก่งนี่ก็น่าจะมาช่วยแก้ปัญหา brain drain กับเติมทักษะใหม่ๆ ที่เราขาดได้นะครับ สุดท้ายข้อเสนอที่ สาม เรื่อง data driven ล่ะครับทำไมถึงสำคัญ
สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าไม่มีข้อมูลที่ดี การตัดสินใจมันก็อาจจะผิดพลาดได้ ข้อเสนอคือต้องมีศูนย์กลางบริหารจัดการข้อมูลด้านการศึกษาแห่งชาติเลยค่ะ
เพื่ออะไรครับศูนย์นี้
เพื่อรวบรวมแล้วก็เชื่อมข้อมูลจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับการศึกษา ให้มันเป็น Big Data ลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ หรือผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวม เห็นแนวโน้ม เห็นจุดแข็งจุดอ่อน ทั้งระดับประเทศ รายคน หรือรายพื้นที่ แล้วก็เอาผลวิเคราะห์เนี่ยไปใช้วางแผนนโยบาย จัดสรรงบ พัฒนาหลักสูตร ผลิตคนให้มันตรงจุดจริง ๆ ต้องมีแดชบอร์ดที่ผู้บริหารดูแล้วเข้าใจง่ายด้วยค่ะ
ครับ ข้อเสนอทั้งหมดนี้ฟังดูมีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็พยายามจะตอบโจทย์ความท้าทายต่างๆ ที่เราคุยกันมานะครับ แต่ก็นั่นแหละ การจะเอาไปทำจริงคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
แน่นอนค่ะ การปฏิรูปการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่ ซับซ้อน แล้วก็ต้องใช้เวลา ต้องทำต่อเนื่อง ข้อเสนอเหล่านี้ก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางนะคะ แต่การเดินทางจริง มันต้องอาศัยความมุ่งมั่น การปรับตัว แล้วก็การวัดผลที่ชัดเจนด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพการศึกษาไทยที่ต้องบอกว่าซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เรื่องอันดับโลกที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นแค่สัญญาณเตือน
ค่ะ
ความท้าทายภายในที่เราก็ต้องยอมรับและหาทางแก้ ทั้งเรื่องครู หลักสูตร ความเหลื่อมล้ำ การพัฒนาคนเก่ง ข้อเสนอการปฏิรูปที่ดู เอ่อ ละเอียดดีมีเป้าหมายชัดเจน
และบทเรียนจากเวียดนามนะคะที่สำคัญมาก
ใช่ครับ บทเรียนจากเวียดนามที่บอกเราว่า ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากแค่มีทรัพยากรเยอะอย่างเดียว แต่ประสิทธิภาพของระบบในการใช้ทรัพยากรนั้นสำคัญไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีสูตรสำเร็จจริง ๆ ค่ะ ต้องทำความเข้าใจจากหลาย ๆ มุม แล้วก็เอาบทเรียนต่างๆ มาปรับใช้ให้เหมาะกับบริบทของเรา
ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันลึกไปกว่านั้นไหมครับ
อืม อะไรบางอย่างที่ว่านี่คือ
อาจจะเป็นปัจจัยเชิงวัฒนธรรมบางอย่าง โครงสร้างอำนาจ หรือวิธีคิดในสังคมเรา ที่มันอาจจะไม่ได้ถูกวัดโดยตรงในข้อมูลที่เรามี แต่กลับเป็นได้ทั้งอุปสรรคใหญ่ที่สุด หรืออาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดที่จะปลดล็อกศักยภาพการศึกษาไทยได้จริง
เหมือนกับที่งานวิจัยเรื่องเวียดนามก็ยังทิ้งคำถามไว้ใช่ไหมคะว่า ไอ้ประสิทธิภาพหรือ productivity ที่สูงกว่าเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่แบบลึก
ๆ ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ
ๆ เป็นคำถามที่สำคัญมาก แล้วก็น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะ เพราะบางทีคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น หรือยังไม่เคยตั้งคำถามกับมันอย่างจริงจังก็ได้นะคะ
ครับ ก็ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
The Shortkey สาระดีดีที่เปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาส